เห็นแหนมเจ้านั้นหรือยังที่วันก่อนที่ลงคลิปไป
เห็นค่ะ ที่บอกว่าใบตองเยอะ
อันนี้ใบตองเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
ครับผมแน่ใจครับ
ใบตองไม่เยอะใช่ไหม
สามชั้น
มั่นใจไงว่าใบตองไม่เยอะก็เลยเอามา
ใบตอง
ครับวันนี้เอาแหนมมาให้ชิมครับผม
ไม่กลัวพี่ญาว่านะ
<laughs>
ว่าก็ไม่โกรธนะ
ไม่โกรธครับ <laughs> ไม่โกรธครับ <laughs> แน่ครับผม
ถ้าพี่ญาพูดนะไม่โกรธนะ ไม่โกรธแน่นะ เอามา <laughs> เขาอยากรู้ว่าแหนมเขาน่ะอร่อยไหมทำเองเปล่า
แม่เป็นคนทำครับผม
นั่นอีกแล้วใช้แม่อีกแล้วแม่มา ทำไมไปทำให้เขาทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำให้ลูกแบบลูกเขากินต่อค่ะ
ฮะ ทำไมไม่เขาทำเอง
อ๋อ <laughs> ลูกชาย
ให้เขาทำเองสิใช้แต่แม่อีกแล้ว
ใช้แต่แม่อยากหารายได้ให้แม่
วันนี้เป็น
ใช้แต่แม่เห็นแหนมเจ้านั้นหรือยังที่วันก่อนที่ลงคลิปไป
เห็นค่ะ ที่บอกว่าใบตองเยอะ
อันนี้ใบตองเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
<laughs>
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
ครับผมแน่ใจครับ
ใบตองไม่เยอะใช่ไหม
สามชั้น
มั่นใจไงว่าใบตองไม่เยอะก็เลยเอามา
ใบตองแพงค่ะ
โอ้ย นี่เจอแกะมาเจอเลย เฮ้ยเขาบอกว่าพี่ญาผมไม่กล้าใส่ใบตองมาเยอะหรอกกลัวพี่ญาว่า
<laughs> เพราะปกติแม่ทำ
ใช่ไหมแม่ทำเองเหรอนี่กี่วันแล้ว
วันที่ 1
3 วันนี้ 3
วันที่ 1วันแรกทำเมื่อเช้า
ทำวันที่1ครับ
โอ้ทำวันที่1นี่วันนี้วันที่3
ครับผม
3 วันแล้ว
ครับผม
ค่ะจะเข้า
ครับผม
เปรี้ยวพอดีปะเนี่ย
กรุงเทพ
<laughs>
หนังนุ่ม
หนัง
หลานสาวก็มา 300
เปรี้ยวพอดี
ค่ะ
ครับ
คือมีคนอยากรู้ฝากถามหน่อยว่าทำไมเขาถึงใส่ใบตองเยอะเพื่อ
ค่ะ อยาก
<laughs>
เพื่อน้ำมันจะออกมาข้างนอก
ถ้าใส่สองชั้นไม่ได้หรอใส่สองชั้นก็แตกพอกินมาแล้วเค็มแต่ว่าความเปรี้ยวได้แล้วแต่ความเค็มมันเยอะไป ถามว่ามีน้ำเยอะไหมมีน้ำ
ค่ะ
เนี่ยเลย
อ๋อครับ
แหนมนิ่มไหมนิ่มมันเยอะไหมไม่มัน
ครับ
ไม่มันแล้วก็หนังหมูนิ่ม อร่อย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
อร่อยอยู่
ขอบคุณครับ
แต่เค็มไปนิดนึงลดเกลือลงมาหน่อยแต่ถามว่านัวไหมไม่นัวใส่ชูรสนิดนึงได้ไหมใส่ชูรสแล้วมันจะอร่อย
ค่ะ พอประมาณ อ๋อจะเพิ่มอีก
ใช่มันไม่มีความนัวอย่าบอกว่าฉันไม่ใส่ชูรสทำขายมันต้องใส่
ครับผม
ใส่ค่ะแต่ใส่ไม่
ครับผมได้ครับ
นะ
ครับผมครับ
พอมันมีความนัวแล้วมันจะทำให้ขายดี พอนัวแล้วมันอยากกินต่อเข้าใจปะ
<laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ
ไปปรับปรุงมาใหม่มันเค็มเพิ่มชูรสมาหน่อยลดเค็มใส่ชูรสไปนิดนึง
ชูรส
ครับผม
แล้วมันจะอร่อย
ได้ครับ
มันผ่านตรงไหนตรงไม่ห่อเยอะ
<laughs>
อย่าห่อเยอะห่อเยอะเดี๋ยวเขาว่าเราโกหกหลอกลวงเข้าใจไหม
ครับผม
แต่จริงๆแล้วบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะห่อเยอะหรอกแต่เขาแบบว่าหวังดีไม่อยากให้น้ำมันหยดออกมาจากใบตองอันนี้พี่ญาก็แก้ตัวให้น้องคนนั้นที่มาวันก่อนนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจใส่ใบตองเยอะอย่าไปว่าเขาเลยเขาแค่หวังดีเขาบอกนะเขาแค่หวังดีไม่ให้น้ำมันไหลออกมาแต่ว่าเขาใส่เยอะเกินไปไปปรับปรุงมาใหม่ก็คือให้มันนัวกว่านี้นิดนึงมันไม่นัวและมันเค็มไปหน่อยนึงรสเค็มแต่เนื้อหมูหนังหมูนี่ได้ผ่าน
ครับ ได้ครับ
เนื้อหมู
ครับผม
นุ่มหนังหมูนุ่ม
ได้
ได้อยู่แต่ไปลดเค็มเพิ่มความ
ได้
เพิ่มความนัว
นัว ถ้าเราจะทำขายมันต้องใส่นะชูรสอ่ะ
ใส่
ต้องใส่ อย่าบอกว่าฉันไม่ใส่ชูรส
ใส่ค่ะแต่ใส่ไม่เยอะ
ต้องใส่ โอเค ไปปรับปรุงมาใหม่
ได้ ได้ครับผม
มันก็ห่อสวยดีอ่ะ
ทำไมถึงมาหาพี่ญาคะ
อ๋อพอดีอยากเอาแหนมเข้ามาให้ชิมครับอยากได้รับคำแนะนำคำติชมอะครับแล้วก็จะมาสอบถามวิธีการจัดเก็บรักษาด้วยครับด้วย
กลัวแม่ติไหมพี่ กลัวไหม
<laughs> อ๋อก็ไม่ครับไม่กลัวครับปกติลูกค้าก็จะแนะนำติชมอยู่แล้วครับผม
วันนี้ได้อะไรไปบ้าง
ก็วันนี้ทางพี่ญาก็ได้แนะนำไปให้ไปปรับปรุงเพิ่มความนัวขึ้นมาอีกนิดนึงครับแล้วก็ลดเค็มนิดนึงครับแต่แหนมก็เนื้อนุ่ม
ค่ะ เนื้อนุ่ม
อร่อยก็โอเคครับผม <laughs> เค็มไปนิดนึงครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ